มันเพิ่งได้ถ่าย
โอเค
สวัสดีครับดิ
สวัสดีครับผมมารีวิวจรวดทั้งหลายเลยครับ
เหรอ
ครับ
อัน
ครับ
นี้อะไรเนี่ย
ครับ ครับอันนี้ แล้วมัน มีหลายอันมากอันนี้ของรถดับเพลิงอันนี้ของ
อันนี้
รถไฟ
รถดับเพลิงเหรอ
อันนี้รถดับเพลิง
กูนึกว่าหาง จิ้งจก อันนี้นกอินทรีเหรอนี่
อันนี้จรวด
เฮ้ยจรวด
อันนี้รถไฟอันนี้รางรถไฟ
อันนี้
รางรถไฟของแท้เลยครับ
จระเข้ โอ้มีรางด้วยจระเข้มีราง
แล้วนี่รถดับเพลิง
อันนี้ เป็น
จรวด
เฮ้ย
ไม่ใช่เรือดำน้ำ
มือเรือดำน้ำ
เขา เรือดำน้ำลุงตู่วิบวับ
นี่ ที่ทำให้กูไม่ได้ฉีดวัคซีน
แล้วนี่รถถัง รถถัง
มีรถถังของกระทรวงกลาโหม
ถ่ายหรือยัง
หายแล้ว จบหรือยัง
จบแล้วครับบ๊ายบาย